ดีค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ ตัวตนภายในของคุณนะคะ ตัวตนของคุณภายในอ่ะ อยากจะบอกกับคุณว่าตัวคุณอ่ะตอนนี้ผ่านด่านเคราะห์แล้วนะคะ แล้วก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังจะมีดวงเศรษฐี คนที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทำไมพี่ไพ่ถึงบอกมาว่า คุณจะเป็นเศรษฐีเพราะอะไร ขอพี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้ ตัวตนภายในของคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ บอกว่าตัวคุณน่ะผ่านด่านเคราะห์แล้วนะคะ แล้วก็จะมีดวงเป็นเศรษฐีนะคะ พอผ่านด่านเคราะห์แล้ว ตัวตนจะมีดวงเป็นเศรษฐี เพราะอะไรอะนะคะ เพราะตัวตนถึงของคุณถึงบอกว่าอย่างเงี้ย โอเค เพราะอะไร ถึงตัวตนของคุณบอกว่าคุณจะเป็นเศรษฐี โอเค ไพ่พระ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิด ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอค่อยอ่านจะได้เชื่อมโยงว่าเพราะอะไร สัก6ใบก่อนนะคะ เพราะอะไรถึงบอกว่าตัวคุณจะเป็นเศรษฐี คุณผ่านด่านเคราะห์แล้วแหละแม่หมอว่าเหมือนที่หัวข้อไพ่เศรษฐีขึ้นเห็นไหมคะ โอเค เพราะอะไรตัวตนคุณถึงต้องบอกว่าคุณผ่านด่านเคราะห์โอเค ผ่านด่านเคราะห์เพราะอะไร แม่หมอว่าตัวตนภายในของคุณอยากจะบอกคุณนะคะ ว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ เป็นตัวคุณเองอ่ะตอนนี้เหมือนคุณเติมเต็มตัวเองได้เต็มที่แล้วนะคะ ได้เต็มแล้วจริงๆภายในใจของคุณนะคะ จากที่คุณเคยทุกข์ จากที่คุณเคยทุกข์ จากที่คุณเคยเสียใจ ตอนนี้มันเหมือนผลิบานแล้วอะเห็นไหมคะ ตอนนี้มันเหมือนผลิบาน มันเหมือนแบบ ในใจของคุณอะมันมีความสุขมันผลิบาน ตัวคุณเองอะแม่หมอว่านะคะ คุณอาจจะค้นพบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ที่ เหตุการณ์ที่คุณเจอที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอว่าคุณเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ พบตัวตนใหม่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณก็มองทุกอย่างที่ผ่านมาแบบด้วยความเข้าใจนะ ไม่ว่าความทุกข์ความเจ็บปวดมรสุมอะไรที่คุณเจอที่ผ่านมา คุณมองแล้วก็เข้าใจทุกอย่างเลยนะแม่หมอว่านะคะ มองด้วยความเข้าใจ ที่เนี่ยมันเหมือนทำให้บาดแผลในใจของคุณอันเนี้ยบาดแผลของคุณที่คุณเคยเจอมาคุณเจ็บนะแม่หมอว่าที่ผ่านมานะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเจอมา ตอนนี้บาดแผลแม่หมอว่ามันหายแล้วนะ เพราะมันมีการเริ่มต้นใหม่อ่ะ บาดแผลที่คุณเจอแม่หมอว่าตอนนี้คุณชำระล้าง คุณเยียวยาใจตัวเองได้อะนะคะ มันพร้อมที่จะผลิบานแล้วจริงๆอ่ะ แม่หมอว่ามันเป็นความ งดงามที่มาจากหัวใจของคุณนะคะ ตอนนี้มันเริ่มผลิบาน มันเริ่มเบ่งบานแล้วจริงๆอ่ะ คุณมีความสุขภายในใจนะคะ แม่หมอว่านะคะ เนี่ย แล้วก็ตอนนี้แม่หมอว่าคุณไม่ได้กังวล คุณไม่ได้กังวลอะไรนะณตอนนี้ชีวิตของคุณอ่ะมันมีความสุขมันเต็มแล้วจริงๆอ่ะในใจของคุณอ่ะแล้วก็แม่หมอจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะลูกดวงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณเสมอเนี่ย แล้วก็เขาอ่ะดูแลคุณเหมือนดุจดังแม่ดูแลลูกจริงๆนะ เนี่ยนะคะแม่หมอเหมือนสายตาเอียงหรือว่ายังไงจัดไพ่แบบ เอียงๆอ่ะ <laughs> เขาดูแลคุณประดุจดังแม่พ่อดูแลลูกนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนนะคะลูกดวงและท่านมาบอกว่า คุณน่ะ ผ่านด่านมาทุกอย่างแล้วจนคุณเข้าใจในชีวิตจนคุณแบบมองเห็นปัญหาอุปสรรคอันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นบทเรียนมันแค่เข้ามาเพื่อทดสอบคุณให้คุณเติบโตนะคะคุณน่ะแม่หมอว่าคุณใจคุณน่ะเต็มที่แล้วใจคุณมีความสุขแล้วก็เนี่ยคุณผ่านด่านเคราะห์แล้วจริงๆนะในเมื่อคุณเข้าใจปัญหาเข้าใจอุปสรรคเข้าใจชีวิต สิ่งที่คุณเจอที่ผ่านมาเหมือนคุณตกผลึกแล้วจริงๆอ่ะนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราเจอผ่านด่านตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนคนน่ะมีความมั่งคั่งภายในใจนะคนที่จะมีความมั่งคั่งภายในใจ มันจะ เกิดความมั่งคั่งภายนอกด้วยเช่นกันนะถ้าเรามีความมั่งคั่งภายในใจเราไม่ได้ขาดแคลนอ่ะแม่หมอว่าคุณไม่ได้ไล่ล่าคุณไม่ได้ขาดแคลนใจของคุณนะคุณมีความสุขคุณเต็มแล้วจริงๆอ่ะ ชีวิตคุณทำไมถึงตัวตนภายในของคุณอยากจะบอกว่าอย่างนั้นน่ะเพราะว่าอะไรอ่ะคุณเป็นคนที่เก่งคุณผ่านอุปสรรคปัญหามาได้ ทุกอย่างในชีวิตของคุณคุณเห็นปัญหา ของคุณตอนนี้มันเป็นเหมือนของขวัญนะเป็นเหมือนของขวัญที่ทำให้คุณได้เจอคุณขอบคุณปัญหาเหล่านั้นที่ผ่านเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องตัดสินใจนะคะแม่หมอถึงบอกว่าตัวตนภายในใจของคุณกำลังจะบอกว่าดวงคุณจะได้เป็นเศรษฐีจริงๆนะคะลูกดวงคุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะคุณจะมีชีวิตที่มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลญาติพี่น้องคุณจะมีสามีที่ดีคุณจะมีภรรยาที่ดีคุณมีโอกาสได้ลงหลักปักฐานได้แต่งงานแม่หมอถึงบอกบางคนได้เดินทางเที่ยวรอบโลกก็ได้นะคะลูกดวงนะคะบางคนมีโอกาสได้เดินทางเที่ยวรอบโลกบางคนจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากๆมีความเป็นเศรษฐีจริงๆเขาเรียกว่า กลิ่นอายของความเป็นเศรษฐีนะคะคุณนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยไกด์ไลน์ให้คุณนะแม่หมอว่านะคอยนำทางให้คุณก้าวไปสู่เส้นทางที่ ใช่อ่ะนะคะที่ใช่ของตัวเองอ่ะนะคะที่แม่หมอบอกอ่ะนะคะบางคนชีวิตเริ่มผลิบานชีวิตแบบเห็นทางสว่างมีความสุขบางคนอาจจะขยับขยายธุรกิจอาจขยับขยายงานบางคนในที่นี้ไม่ได้อยากจะทำงานหนึ่งงานมีการเริ่มต้นใหม่ในการทำงานทำธุรกิจก็ได้นะคะขยับขยายงานเห็นไหมคะเนี่ยชีวิตของคุณจะผลิ ดอกออกผลมากๆคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จบางคนที่มาดูคลิปแม่หมอเนี่ยอาจจะทำหนึ่งงานสองงานสามงานก็ได้นะประมาณนี้เป็นคนที่หาช่องทางมองการไกลที่จะหารายได้อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าคุณมีดวงเป็นเศรษฐีนะคะลูกดวงมีคู่ที่ดีด้วยมีครอบครัวที่ดีด้วยนะคะลูกดวงมีเงินที่จะคอยช่วยเหลือครอบครัว ญาติพ่อแม่พี่น้องได้เลยนะคะความเป็นเศรษฐีของคุณ อะไรอีกคะ ตัวตนภายในของคุณบอกว่าอย่างนั้นจริงๆอะไรอีกคะตัวตนภายใน คนที่จะมีดวงเศรษฐี เนี่ยเห็นไหมคะไพ่ Hermit ขึ้นมา ร่วงออกมือแม่หมอ ไพ่เงินเห็นไหมคะ โอ้นี่แหละคนดวงคุณมีดวงเป็นเศรษฐีจริงๆไพ่เศรษฐีขึ้นมาแล้วจริงๆ คุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคอย guideline ให้คุณส่องแสงสว่างให้คุณไม่ว่าคุณจะตกหลุมอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณนะ เนี่ยชีวิตของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดึงคุณขึ้นมานะคะลูกดวงเขาคอยช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาอยู่รายล้อมตัวเรานะคะลูกดวงเป็นพลังงานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเรามองไม่เห็นนะแต่ว่าเขาอยู่เคียงข้างเราแน่นอนเขาเป็นพลังงานเขาอยู่รายล้อมเราอ่ะแม่หมอว่านะคะเนี่ยเขาคอยดูเรา เขารู้เรื่องเราทุกอย่างอ่ะนะคะแม่หมอว่านะคะแม่หมอถึงบอกว่าไพ่ Hierophant และไพ่ Hermit คุณน่ะเป็นคนที่ตัวตนภายในบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใฝ่ธรรมะมากๆใฝ่ดีใฝ่ธรรมะรักษาศีลเจริญภาวนาสติสมาธิปัญญาคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ ไม่ต้องบวชก็มีศีลมีธรรมได้นะคะลูกดวงไม่ต้องไปบวชก็ได้แต่ว่าจิตใจคุณเหมือนคนที่เป็นพระจริงๆอะนะคะแม่หมอว่าจิตใจคุณแบบธรรมะธรรมโมมากอะนะคะจิตใจดีมากๆเลยเป็นศีลบริสุทธิ์ตัวคุณเป็นศีลบริสุทธิ์แม่หมอเคยฟังนะคะว่าคนเราถ้ามีศีลบริสุทธิ์อะนะคะ เราจะเป็นที่รักของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองอ่ะบางคนที่เขาไม่มีศีลในภายในใจอ่ะนะคะเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมอ่ะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ให้นะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะตัวของตัวเองอ่ะขาดศีลขาดธรรมภายในใจทำไมถึงไม่ได้เพราะว่าท่านจะไม่นำทางให้คนแบบนี้แต่สำหรับคุณไพ่พระขึ้นมา2ใบหมายความว่าท่านนำทางให้คุณนะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเหมือนที่แม่หมอบอกนะผ่านด่านเคราะห์แล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าไพ่สามดาบขึ้นมาชีวิตคุณนับจากนี้มันเป็นความชีวิตที่จะมีดวงเป็นเศรษฐีนะคะเห็นไหมคะดวงไพ่เศรษฐีขึ้นมาไพ่ราชาเหรียญไพ่ของอัศวินถือเหรียญคือทำอะไรก็มั่งคั่งทำอะไรก็ร่ำรวยอะนะคะ เนี่ย ทำธุรกิจอะไรก็ร่ำรวยทำอะไรก็มีคนสนับสนุน support คุณนะไม่ว่าคุณทำกิจการค้าหรือว่างานประจำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่งานออนไลน์อ่ะมีคนให้ความสนับสนุนคุณนะคะลูกดวงเนี่ยคุณมีดวง จะกินดีอยู่ดีแน่นอนอ่ะไพ่เศรษฐีขึ้นมา2ใบนะคะลูกดวงไพ่ของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตขั้นสุดเลยนะคะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะชีวิตคุณอ่ะ ที่แม่หมอบอกอ่ะหมดทุกข์หมดโศกแล้วจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าผ่านด่านเคราะห์กรรมแล้วนะคะลูกดวงคุณเข้าใจชีวิตคุณเข้าใจ ในสัจธรรมนะคะสิ่งที่คุณเจอมาน่ะ มันขัดเกลาคุณจริงๆนะคะลูกดวงทำให้ใจของคุณน่ะคุณมีความสุขคุณเติมเต็มตัวเองได้นะคะในเมื่อคุณเติมเต็มตัวเองได้ความมั่งคั่งภายนอกจะส่งผลให้คุณ มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆอะนะคะลูกดวงชีวิตคุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ transform ไปสู่เขาเรียกว่าอะไรอะ rebirth เกิดใหม่ไปสู่เส้นทางที่ใช่เส้นทางของคุณที่ เขากำหนดมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแบบเขาเรียกอะไรเขากำหนดมาว่าชะตาชีวิตของคุณน่ะ มันต้องเจอสิ่งนี้มาก่อนความท้าทายในชีวิตมาก่อนมันถึงจะได้เจอความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณผ่านด่านมาก่อนแหละเห็นไหมคะผ่านด่านที่แตกสลายมาก่อนอ่ะถึงจะได้เจอชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์นะคะได้จับเงินก้อนโตได้มีกินมีใช้มีชีวิตที่ดีมีคู่ที่ดีมีครอบครัวที่ดีต้องเจ็บกับความรักมาก่อนต้องผ่านด่าน เหมือนดาบทิ่มแทงใจมาก่อนถึงจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่ได้ลงหลักปักฐานนะแล้วคุณน่ะเป็นเศรษฐี มีความเป็นเศรษฐีแล้วก็จะมีคู่ที่ดีด้วยนะคะลูกดวง10เหรียญนะจะมีคู่ที่เข้ามาเคียงข้างคุณนะเป็นเสาหลักให้คุณนะให้คุณแบบมีความสุขในชีวิตความสุขที่ เป็นความรักที่ปลอดภัยเป็นความรักที่คุณไว้วางใจได้นะคะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์เป็นความรักที่คอยช่วยเหลือคุณ support คุณทุกอย่างทั้งด้านร่างกายและจิตใจแม่หมอว่านะคะนี่คือดวงคนที่จะเป็นเศรษฐีนะคะดวงคนที่จะหมดทุกข์หมดโศกผ่านด่านเคราะห์กรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคอยช่วยเหลือคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลูกดวงไม่ว่าคุณจะทำอะไร ชีวิตของคุณจะมีท่านคอยนำทางคอยช่วยเหลือคุณแน่นอนเป็นตะเกียงส่องทางให้คุณนำทางทำแสงสว่างให้คุณนะไม่ว่าจะตกหลุม อากาศ แค่ไหนยังไงนะคะชีวิตของคุณก็ผ่านได้แน่นอนเพราะท่านคอยช่วยเหลือท่านคอยคุ้มครองให้คุณนะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะเพราะว่าแม่บอกว่าพี่ไพ่ดึงคุณมาให้เจอคลิปนี้ดวงเป็นเศรษฐี ไพ่ใต้สำรับ เป็นเศรษฐีและมีเป็นผู้ให้ด้วยอ่ะตัวคุณเองอ่ะนะคะแม่บอกว่าคุณมีดวงเป็นเศรษฐีจะมีเงินก้อนโตเข้ามาแน่นอนนะคะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองชีวิตของคุณ ทาง The Tower เพราะว่าความพังทลายของคุณที่คุณเคยเจอมานะคะแม่หมอว่าทำให้คุณตื่นรู้ทุกอย่างอะนะคะชีวิตเราถ้าไม่พังทลายมาน่ะก็ไม่ได้เข้าใจชีวิตก็ไม่ได้รู้บทเรียนใช่ไหมคะปัญหาทำให้เราเติบโตนะทุกหยดน้ำตาทำให้เราเติบโตแน่นอนคุณมีดวงเป็นเศรษฐีผู้ใจดีเศรษฐีผู้มีใจอันประเสริฐคอยช่วยเหลือผู้คนนะช่วยแบ่งปันผู้คนคอยให้ผู้คนนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณน่ะ แม่หมอว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนารีอุปถัมภ์อะจะมีผู้หญิงดวงที่จะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำจุนน่ะนะคะ คือจะมีผู้หญิงที่คอยช่วยเหลือ support แล้วก็อยู่ด้วยกันและพากันรุ่งเรืองอะนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันอะคุณจะได้ผู้ชายที่เข้ามาทำให้คุณนั่งเป็นราชินีถ้วยอะนะคะ มาให้ความรักกับคุณ คุณจะได้รับความรักจากผู้ชายที่ ครอบครัวเขาเลี้ยงมาดี พ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีนะคะ ลูกดวงคุณชีวิตคุณจะมีความสุขอ่ะคือเป็นราชินีจริงๆอ่ะนะคะ สุขกายสบายใจรวยแล้วก็ยังเป็นผู้ให้ผู้อื่น รวยแล้วก็ยังทำบุญทำทาน คุณจะได้เจอคู่ที่จะเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น safe zone ที่ดีให้กับคุณแน่นอนแม่หมอว่าชีวิตคุณอ่ะจะมีความสุขนะคะ ลูกดวงมีดวงเศรษฐีแล้วก็จะมีคู่เคียงข้างนะคะ อยู่กันไปยาวนานเลยอ่ะเพราะว่าเป็น10เหรียญนะคะ อยู่ไปจนเฒ่าจนแก่ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแน่นอน รับเอาไปได้เลย นี่คือดวงเศรษฐีสำหรับคนที่มาเจอคลิปแม่หมอนะคะ ขอทุกคนโชคดีค่ะ